โอ้ยท่อแซดท่อแซดเบิ้ลไม่ตัดนะครับใส่แค่ท่อครับจองสิบบาทงวด สามพันเก้าร้อย นานหนึ่งปีครับงวดเต็ม เจ็ดพันหกร้อย ครับนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ปีสองพันยี่สิบสองครับผมนี่นะครับโอ้โหนะเลขไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรครับผมนี่เกียร์หก speed ครับมาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะแบบนี้เลยโอ้โหครับพวงมาลัยครับผมนี่ multifunction นะครับผม cab เปิดได้นะครับวัด boost หนึ่งตัวและนี่ดูดูดูอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรเอ่ยใครรู้มันคืออะไรตรงนี้บอกด้วยนะนี่ครับโปรโมชั่นช่วยผ่อนหนึ่งปีนะครับงวดเต็ม เจ็ดพันหกร้อย ท่อซิ่งครับผมวันนี้โปรโมชั่นจองสิบบาทครับผมเลือกชุดแต่งได้เหมือนเดิมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับชุดเครื่องเสียงสายบันเทิงโอ้โหนะสร้อยคอทองคำก็ได้นะครับผมนะหรือจะเอาเป็นบัตรเติมน้ำมันก็ได้ให้ดูก่อนนี่มันไม่มีเครื่องเสียงนะนี่ใครอยากได้เครื่องเสียงครับเดี๋ยวเนรมิตให้แล้วรอไปเลยนะครับผมนะฟรีนะจองสิบ